วีดีทัศน์สำหรับผู้ป่วยเรื่อง การเช็ดตา การหยอดตา การปฏิบัติตัว และการดูแลตนเองหลังผ่าตัดตา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพุทธาหนูนวล พยาบาลวิชาชีพประจำหอผู้ป่วยตา โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ วีดิทัศน์ชุดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงวิธีการเช็ดตา การหยอดตาที่ถูกต้องแก่ผู้ป่วยและญาติ และเพื่อแสดงวิธีการปฏิบัติตัว การดูแลตนเองหลังผ่าตัดตา ที่ถูกต้องแก่ผู้ป่วยและญาตินะคะ
การเช็ดตา เมื่อกลับบ้าน ผู้ป่วยจะต้องเช็ดตาอย่างน้อยวันละ1ครั้งทุกวัน ตลอดระยะเวลาที่ปิดฝาครอบตา เนื่องจากอาจมีขี้ตา ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายขึ้น และช่วยลดภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ดังนั้น ผู้ป่วยและญาติจึงควรทราบวิธีการเช็ดตาที่ถูกต้อง เพื่อกลับไปเช็ดตาต่อที่บ้าน การเตรียมอุปกรณ์สำหรับเช็ดตา ผู้ที่จะเช็ดตาจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับเช็ดตาทุกครั้ง โดยอุปกรณ์ที่ต้องจัดเตรียมได้แก่ ขวดน้ำเกลือเช็ดตา ให้เปิดฝาขวดไว้ให้เรียบร้อย ถ้าหมดให้ใช้น้ำต้มสุกแทนได้ สำลีสะอาดสำหรับเช็ดตา ให้เปิดห่อสำลีและเทน้ำเกลือเช็ดตาลงบนสำลี โดยให้ปากขวดห่างจากสำลีพอควร เพื่อไม่ให้ปากขวดสัมผัสโดนสำลี พร้อมจะหยิบใช้ได้เลย พลาสเตอร์ ให้ตัดพลาสเตอร์ไว้ให้ยาวประมาณ 5-6 นิ้ว หรือประมาณ 1 คืบ และพับปลายด้านหนึ่งของพลาสเตอร์ด้วย เพื่อให้สะดวกต่อการเปิดฝาครอบตา ถังขยะหรือถุงสำหรับทิ้งสำลีที่ใช้แล้ว เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้แกะฝาครอบตาออก นำฝาครอบตาไปล้างด้วยสบู่และน้ำ พร้อมกับล้างมือไปด้วยกัน เมื่อล้างสะอาดดีแล้ว ไม่ต้องเช็ดฝาครอบตาและมือ ให้ใช้วิธีการสะบัดมือและฝาครอบตาเบาๆให้แห้งแทน เพราะการใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่เช็ดฝาครอบตาและมือที่ล้างสะอาดแล้วนั้น อาจทำให้ตาติดเชื้อและอักเสบได้ ถ้าไม่มีก๊อกน้ำให้ผู้อื่นช่วยรินน้ำจากขันให้แทน ต่อไปจะเป็นวิธีการเช็ดตาสำหรับผู้ป่วยที่มีญาติเช็ดตาให้นะคะ เริ่มเช็ดบริเวณหนังตา โดย หยิบสำลี3ก้อนที่เทน้ำเกลือเช็ดตาลงบนสำลีไว้แล้ว บีบสำลีให้หมาดๆ ให้ผู้ป่วยนอนหงายและหลับตานิ่งๆ ใช้สำลีก้อนที่1เช็ดที่หนังตาบนก่อน เช็ดจากหัวตาไปหางตา โดยห่างจากขอบตาประมาณ1เซนติเมตร เช็ดไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงหน้าผาก ไม่ต้องเช็ดซ้ำรอยที่เช็ดแล้ว ใช้สำลีก้อนที่2เช็ดบริเวณหนังตาล่าง จากหัวตาไปหางตา โดยเริ่มห่างจากขอบตาล่างประมาณ1เซนติเมตร เช็ดไล่ระดับลงไปเรื่อยๆจนถึงแก้ม ไม่ต้องเช็ดซ้ำรอยที่เช็ดแล้ว ใช้สำลีก้อนที่3เช็ดหัวตา ต่อลงมายังร่องแก้มและสันจมูก ขณะเช็ดตาต้องเช็ดให้เบามือที่สุด ห้ามกดลงบริเวณลูกตา ต่อไป เช็ดบริเวณขอบตา โดยหยิบสำลี3ก้อนที่เทน้ำเกลือเช็ดตาลงบนสำลีไว้แล้ว บีบสำลีให้หมาดๆ เก็บใยสำลีให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้ใยสำลีเข้าตา ซึ่งจะทำให้ระคายเคืองตาผู้ป่วยได้ ก้อนที่1เช็ดขอบตาบน โดยให้ผู้ป่วยลืมตาและมองลงปลายเท้า ผู้ทำการเช็ดตาดึงหนังตาบนขึ้น เช็ดขอบตาบน จากหัวตาไปหางตา เช็ดครั้งเดียวแล้วทิ้งสำลี ก้อนที่2เช็ดขอบตาล่าง โดยให้ผู้ป่วยเหลือบตามองขึ้นด้านบน ผู้ทำการเช็ดตาดึงหนังตาล่างลง เช็ดขอบตาล่าง จากหัวตาไปหางตา เช็ดครั้งเดียวแล้วทิ้งสำลี ก้อนที่3เช็ดบริเวณหัวตา โดยให้ผู้ป่วยเหลือบตามองไปหางตา หากไม่สะอาดให้ใช้สำลีก้อนใหม่เช็ดซ้ำได้ ถ้าสำลีไม่พอให้เปิดสำลีห่อใหม่ได้ เมื่อเช็ดตาเสร็จแล้วให้ปิดฝาครอบตาและปิดทับด้วยพลาสเตอร์ที่ตัดเตรียมไว้แล้ว จากนั้นให้เก็บอุปกรณ์ โดยปิดฝาขวดน้ำเกลือเช็ดตา และปิดซองสำลีที่เหลือใช้ให้เรียบร้อย ต่อไปเป็นวิธีการเช็ดตาสำหรับผู้ป่วยที่เช็ดตาด้วยตนเอง ให้นั่งหรือยืนหน้ากระจก เริ่มเช็ดบริเวณเปลือกตา โดย หยิบสำลี3ก้อนที่เทน้ำเกลือเช็ดตาลงบนสำลีไว้แล้ว บีบสำลีให้หมาดๆ ให้ผู้ป่วยนั่งหรือยืนหน้ากระจก ตามองในกระจก ใช้สำลีก้อนที่1เช็ดที่หนังตาบนก่อน เช็ดจากหัวตาไปหางตา โดยห่างจากขอบตาประมาณ1เซนติเมตร เช็ดไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงหน้าผาก ไม่ต้องเช็ดซ้ำรอยที่เช็ดแล้ว ใช้สำลีก้อนที่2เช็ดบริเวณหนังตาล่าง จากหัวตาไปหางตา เริ่มห่างจากขอบตาประมาณ1เซนติเมตร เช็ดไล่ระดับลงไปถึงแก้ม ไม่ต้องเช็ดซ้ำรอยที่เช็ดแล้ว ใช้สำลีก้อนที่3เช็ดหัวตาต่อลงมายังร่องแก้มและสันจมูก ขณะเช็ดตาต้องเช็ดให้เบามือที่สุด ห้ามกดลงบริเวณลูกตา ต่อไปเช็ดบริเวณขอบตา โดย หยิบสำลี3ก้อนที่เทน้ำเกลือเช็ดตาลงบนสำลีไว้แล้ว บีบสำลีให้หมาดๆ เก็บใยสำลีให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้ใยสำลีเข้าตา ซึ่งจะทำให้ระคายเคืองตาผู้ป่วยได้ ให้ผู้ป่วยแหงนหน้าขึ้น มองลงล่าง มองในกระจก ดึงหนังตาบนขึ้น ใช้สำลีก้อนที่1เช็ดขอบตาบน จากหัวตา ไปหางตา เช็ดครั้งเดียวแล้วทิ้งสำลี ให้ผู้ป่วยลืมตาไว้ อย่ากระพริบตา ก้มหน้าลง เหลือบตาขึ้นข้างบน มองในกระจก ดึงหนังตาล่างลง ใช้สำลีก้อนที่2เช็ดขอบตาล่าง จากหัวตาไปหางตา เช็ดครั้งเดียวแล้วทิ้งสำลี ให้ผู้ป่วยมองไปหางตา มองในกระจก ใช้สำลีก้อนที่3เช็ดหัวตา หากไม่สะอาดให้ใช้สำลีก้อนใหม่เช็ดซ้ำได้ ถ้าสำลีไม่พอให้เปิดห่อใหม่ได้ เมื่อเช็ดตาเสร็จแล้ว ให้ปิดฝาครอบตา ปิดทับด้วยพลาสเตอร์ที่ตัดเตรียมไว้แล้ว จากนั้นให้เก็บอุปกรณ์ โดยปิดฝาขวดน้ำเกลือเช็ดตา และปิดซองสำลีที่เหลือใช้ให้เรียบร้อย การหยอดตา เมื่อกลับบ้าน ผู้ป่วยจะได้รับยาหยอดตาเพื่อนำกลับไปหยอดตาต่อที่บ้านตามแพทย์สั่ง เพื่อรักษาหรือบรรเทาอาการต่างๆ ดังนั้นผู้ป่วยและญาติจึงควรทราบวิธีการหยอดตาที่ถูกต้อง เพื่อกลับไปหยอดตาต่อที่บ้าน การเตรียมอุปกรณ์สำหรับหยอดตา ผู้ที่จะหยอดตาจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับหยอดตาทุกครั้ง โดยอุปกรณ์ที่ต้องจัดเตรียมได้แก่ สำลี ให้เปิดห่อสำลีไว้ให้พร้อมจะหยิบใช้ได้เลย ยาหยอดตาตามแพทย์สั่ง คลายฝาขวดให้เปิดหยอดได้ง่าย ถังขยะหรือถุงสำหรับทิ้งสำลีที่ใช้แล้ว ต่อไปเป็นวิธีการหยอดตาสำหรับผู้ป่วยที่มีญาติหยอดตาให้นะคะ ให้ผู้ป่วยนอนหงายหรือนั่งโดยพิงพนักเก้าอี้ก็ได้ โดยแหงนหน้าขึ้น แกะพลาสเตอร์ด้านบนตรงรอยที่พับไว้ ใช้มือที่ไม่ถนัดหยิบสำลีแห้ง ใช้มือข้างที่ถนัดหยิบขวดยาหยอดตา เปิดขวดยาหยอดตาอย่างระมัดระวัง อย่าให้ปลายขวดยาหยอดตาสัมผัสโดนมือ ส่วนฝาขวดยาหยอดตาอาจใช้นิ้วหนีบไว้ หรือวางโดยระวังไม่ให้ฝาขวดคว่ำลง ใช้สำลีแห้งดึงหนังตาล่างลงเบาๆเพื่อให้เป็นกระพุ้ง ให้ผู้ป่วยเหลือบตามองขึ้นด้านบน คว่ำขวดยาหยอดตาลง ให้ปลายหลอดยาหยอดตาอยู่ห่างจากตาประมาณ 1-2 นิ้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ปลายหลอดยาหยอดตาสัมผัสโดนตา บีบยาหยอดตา 1-2 หยดลงในกระพุ้งตาด้านใน ระวังอย่าหยดลงบนตาดำ ให้ผู้ป่วยหลับตาเบาๆ และใช้สำลีแห้งซับน้ำยาที่ล้นออกมาเบาๆ จากนั้นใช้สำลีกดหัวตาเบาๆ 1-2 นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ยาหยอดตาไหลลงท่อน้ำตาลงคอ ซึ่งอาจทำให้ขมในคอได้ ทิ้งสำลีที่ใช้แล้ว ปิดฝาครอบตาให้เรียบร้อย ปิดฝาขวดยาหยอดตา ปิดซองสำลีที่เหลือใช้ และเก็บอุปกรณ์ที่ใช้หยอดตาให้เรียบร้อย ต่อไปเป็นวิธีการหยอดตาสำหรับผู้ป่วยที่หยอดตาด้วยตนเอง ให้ผู้ป่วยนอนหงายหรือนั่งโดยพิงพนักเก้าอี้ก็ได้ โดยแหงนหน้าขึ้น แกะพลาสเตอร์ด้านบนตรงรอยที่พับไว้ ใช้มือที่ไม่ถนัดหยิบสำลีแห้ง ใช้มือข้างที่ถนัดหยิบขวดยาหยอดตา ใช้สำลีแห้งดึงหนังตาล่างลงเบาๆเพื่อให้เป็นกระพุ้ง ให้ผู้ป่วยเหลือบตามองขึ้นด้านบน คว่ำขวดยาหยอดตาลง ให้ปลายหลอดยาหยอดตาอยู่ห่างจากตาประมาณ 1-2 นิ้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ปลายหลอดยาหยอดตาสัมผัสดวงตา บีบยาหยอดตา 1-2 หยดลงในกระพุ้งตาด้านใน ระวังอย่าหยดลงบนตาดำ ให้ผู้ป่วยหลับตาเบาๆ และใช้สำลีแห้ง ซับน้ำยาที่ล้นออกมาเบาๆ จากนั้นใช้สำลีกดหัวตาเบาๆ 1-2 นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ยาหยอดตาไหลลงท่อน้ำตาลงคอ ซึ่งอาจทำให้ขมในคอได้ ทิ้งสำลีที่ใช้แล้ว และปิดฝาครอบตาให้เรียบร้อย ปิดฝาขวดยาหยอดตา ปิดซองสำลีที่เหลือใช้ และเก็บอุปกรณ์ที่ใช้หยอดตาให้เรียบร้อย สาระน่ารู้สำหรับการหยอดตา กรณีจะต้องหยอดยาหยอดตาตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป ให้หยอดยาห่างกันอย่างน้อย 5 นาที ไม่ควรหยอดพร้อมกัน หรือหยอดติดๆกัน เพราะจะทำให้ผลของยาไม่ดี ควรหยอดยาที่มีลักษณะน้ำใสก่อนยาน้ำขุ่น และหยอดหรือป้ายยาที่มีลักษณะเป็นขี้ผึ้งหรือครีมหลังสุด เพื่อประสิทธิภาพในการดูดซึมยาได้ดี ยาน้ำขุ่นควรเขย่าขวดก่อนหยอดทุกครั้ง การหยอดยาที่มีลักษณะขี้ผึ้งหรือครีม ให้ป้ายในกระพุ้งตาด้านใน จากหัวตาไปหางตาประมาณครึ่งเซนติเมตร ควรเก็บยาหยอดตาในที่แห้ง สะอาด ไม่โดนแสง ยาหยอดตาบางชนิดอาจต้องแช่ตู้เย็นตามที่ระบุในฉลาก หากต้องเดินทางให้เก็บยาใส่กระติกแช่น้ำแข็ง เพื่อป้องกันการเสื่อมคุณภาพของยาหยอดตา ยาหยอดตาที่เปิดใช้แล้วสามารถใช้ได้1 เดือน ดังนั้นให้ผู้ป่วยและญาติเขียนวันที่เปิดใช้ หรือวันที่หมดอายุไว้ข้างขวดยาหยอดตาด้วยทุกครั้งที่เปิดใช้ยาหยอดตาขวดใหม่ ยกเว้นยาฆ่าเชื้อ ซึ่งจะระบุวันหมดอายุไว้บนฉลากยาอย่างชัดเจน ดังนั้นให้ผู้ป่วยและญาติตรวจดูวันหมดอายุของยาหยอดตาที่ฉลากยาด้วย หากหมดอายุให้เปลี่ยนยาขวดใหม่ ควรล้างมือให้สะอาดก่อนการหยอดตาและสะบัดให้แห้ง ไม่ควรใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่เช็ดมือ เพราะอาจทำให้ตาอักเสบและติดเชื้อได้ ถ้ามีแว่นตาให้ทำความสะอาดแว่นตาเช่นเดียวกับฝาครอบตา และใส่แทนฝาครอบตาได้ในเวลากลางวัน เวลาเข้านอนให้ปิดฝาครอบตาทุกครั้ง เพื่อป้องกันการเผลอขยี้ตาเวลานอนหลับ การปฏิบัติตัวและการดูแลตนเองหลังผ่าตัดตา เมื่อแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ ผู้ป่วยควรทราบถึงวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเหมาะสมในระหว่างอยู่บ้าน เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาหรือภาวะแทรกซ้อนทางตาได้ภายหลัง ผู้ป่วยสามารถทำกิจวัตรประจำวันหลังตื่นนอนได้ตามปกติ แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังบ้างเล็กน้อย เมื่อจะทำความสะอาดใบหน้า ให้ใช้วิธีเช็ดหน้าแทน โดยใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำ บิดหมาดๆ และเช็ดหน้าให้ทั่วจนสะอาด ทั้งนี้เพื่อป้องกันน้ำเข้าตา และอาจทำให้ตาที่ผ่าตัดติดเชื้อได้ ผู้ป่วยสามารถแปรงฟันได้ แต่อย่าก้มหน้ามาก ห้ามส่ายหน้าไปมาขณะแปรงฟัน เวลาอาบน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าตา ให้ใช้วิธีตักอาบตั้งแต่คอ แทนการใช้ฝักบัว ห้ามทาแป้งบริเวณใบหน้า เพราะฝุ่นผงจากแป้งอาจเข้าตา ทำให้ตาอักเสบและติดเชื้อได้ ถ้าต้องการสระผม ห้ามสระเอง ให้นอนสระ โดยมีผู้อื่นช่วยสระให้เบาๆ ระวังอย่าให้น้ำเข้าตาข้างที่ผ่าตัด เพราะอาจทำให้ตาอักเสบติดเชื้อได้ ผู้ป่วยควรดูแลตนเองให้ดี ระวังอย่าให้เป็นหวัด เมื่อเป็นหวัดควรรักษาร่างกายให้อบอุ่น นอนพักผ่อนมากๆ ถ้าเป็นมากควรปรึกษาแพทย์ เพราะการไอหรือจามแรงๆ จะทำให้แผลผ่าตัดแยก และมีเลือดออกในช่องหน้าลูกตา และความดันตาสูงขึ้นได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ความดันในลูกตาสูง เวลาไอ ให้อ้าปากให้กว้างๆ เวลาจามให้ใช้นิ้วมือกดที่ใต้จมูกหรือเหนือริมฝีปาก ซึ่งจะทำให้อาการจามหยุดหรือหายไปได้ เวลาสั่งน้ำมูกให้สั่งเบาๆ ในระยะ 1-2 สัปดาห์แรกหลังจากออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่บ้าน ผู้ป่วยควรมีเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ระมัดระวังอุบัติเหตุต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น หกล้ม เดินชนสิ่งกีดขวาง เพราะอาจกระทบกระเทือนถึงตาได้ และควรเก็บของให้เป็นระเบียบ การทำงานเล็กๆน้อยๆช่วยให้ผู้ป่วยได้ออกกำลังกายไปในตัว แต่ไม่ควรหักโหม ห้ามทำงานหนักทุกชนิด เช่น ยกของหนัก ตักน้ำ ซักผ้า ตอกตะปู ขุดดิน ตำน้ำพริก ถูบ้าน ผ่าฟืน เพราะอาจกระทบกระเทือนถึงตาได้ นอกจากนี้ควรระมัดระวังในการขับถ่าย ผู้ป่วยควรระมัดระวังอย่าให้ท้องผูก ควรงดอาหารที่ทำให้ท้องผูก เช่น ชา กาแฟ และหลีกเลี่ยงของแข็งหรือเหนียว ย่อยยาก เพื่อป้องกันไม่ให้ท้องผูก ผู้ป่วยควรดื่มน้ำมากๆ อย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน และรับประทานผักผลไม้ให้เพียงพอ เพื่อให้ลำไส้เคลื่อนตัวและช่วยในการขับถ่ายได้ดีขึ้น หากยังมีอาการท้องผูก สามารถรับประทานยาระบายได้ ไม่ควรเบ่งถ่ายอุจจาระ เพราะจะกระทบกระเทือนถึงตาได้ นอกจากนี้ ผู้ป่วยควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม ผัก และผลไม้ เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และเพิ่มภูมิต้านทานแก่ร่างกาย ควรงดการสูบบุหรี่ เพราะบุหรี่มีโทษต่อร่างกาย ทำลายสุขภาพ และควันจากบุหรี่ทำให้เกิดการระคายเคืองตา ตาแดงและอักเสบได้ หลีกเลี่ยงการเข้าไปในบริเวณที่แออัด มีฝุ่น ควัน มีลมแรง และบริเวณที่ฝนตก เพราะอาจมีสิ่งแปลกปลอมเข้าตา ทำให้เกิดการระคายเคือง และตาอักเสบติดเชื้อได้ ห้ามซื้อยามารับประทานหรือยาหยอดตามาใช้เอง ควรรับประทานยาหรือหยอดตาตามแพทย์สั่งให้ในวันก่อนกลับบ้านเท่านั้น หากมีอาการผิดปกติควรปรึกษาแพทย์ พึงระลึกไว้เสมอว่า เมื่อกลับไปอยู่บ้าน ผู้ป่วยต้องปิดฝาครอบตาตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะเวลากลางคืนเมื่อเข้านอน เพื่อป้องกันการเผลอขยี้ตาโดยไม่รู้ตัว เป็นเวลาประมาณ 2 เดือน หรือจนกว่าแพทย์จะอนุญาตให้เลิกใช้ ส่วนในเวลากลางวันที่ไม่ได้นอนหลับ อาจใช้แว่นตาแทนฝาครอบตาได้ ข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยที่ใส่เลนส์แก้วตาเทียม ไม่นอนตะแคงทับตาข้างที่ผ่าตัด หรือนอนคว่ำหน้า ยกเว้นในกรณีแพทย์สั่งให้มีการคว่ำหน้า ซึ่งจะระบุเฉพาะในผู้ป่วยบางรายที่มีอาการทางตาอย่างอื่น และได้รับการผ่าตัดอย่างอื่นร่วมด้วย ไม่ก้มหน้ามากเกินไป เพราะจะเพิ่มความดันลูกตา ทำให้เลนส์แก้วตาเทียมเคลื่อน หลังผ่าตัด 1 เดือน สามารถละหมาดได้โดยอาบน้ำละหมาดแบบไม่ใช้น้ำ และก้มหน้าไม่ถึงพื้น หลังผ่าตัด 1 เดือน สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ ข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการฉีดแก๊สหรือน้ำมันในลูกตา นั่งหรือนอนคว่ำหน้าตลอด โดยพักได้อย่างน้อย 15 นาทีในแต่ละชั่วโมง และคว่ำหน้ารวมกันมากกว่า 16 ชั่วโมงต่อวัน คว่ำหน้าติดต่อกันประมาณ 1 เดือน หรือจนกว่าแพทย์จะให้หยุดคว่ำหน้าได้ สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการฉีดแก๊ส ห้ามเดินทางโดยเครื่องบินภายใน 1 เดือนหลังผ่าตัด เนื่องจากแก๊สจะขยายตัวในภาวะที่มีความกดอากาศต่ำ สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการใส่ของเหลวหนัก ต้องนอนหงายราบไม่หนุนหมอน ทำกิจวัตรประจำวันบนเตียงตลอดเวลา และนอนพักในโรงพยาบาลนานประมาณ 2 สัปดาห์ หลังจากนั้น แพทย์จะผ่าตัดเอาสารหนักออก แล้วใส่แก๊สหรือน้ำมันในตาต่อ ทำให้ผู้ป่วยต้องคว่ำหน้าต่อไปอีกประมาณ 1 เดือน สำหรับผู้ที่ใส่น้ำมันในตา จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อเอาน้ำมันออกอีกครั้ง โดยแพทย์จะพิจารณาและนัดมาผ่าตัดเอง ขณะอยู่บ้านควรสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ได้แก่ ตาแดงเพิ่มขึ้น น้ำตาไหล ปวดตา มีขี้ตามาก สายตามัวลง ถ้ามีอาการผิดปกติข้อใดข้อหนึ่ง ให้มาพบแพทย์ก่อนวันนัดได้ หากไม่มีอาการผิดปกติระหว่างอยู่ที่บ้าน ผู้ป่วยทุกท่านควรมาพบแพทย์ตามวันและเวลาที่ระบุไว้ในบัตรนัด เพื่อติดตามผลการรักษา และอย่าลืมนำบัตรนัดและยาเดิมมาด้วยนะคะ
หวังว่าผู้ป่วยทุกท่านจะสามารถกลับไปเช็ดตา หยอดตา และดูแลตนเองหลังผ่าตัดตาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ สวัสดีค่ะ